เริ่มต้น ณดินแดน แห่งทุ่งซาวาน่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพัน เก้าร้อย สี่สิบห้า ผมกับ พี่พานั้นเกิดมาเป็น ตุ๊กแกสองตัวในบ้านของปลัดที่ชื่อสตีเฟน เราสองคนทำหน้าที่ ในการคอยเตือน ผู้ใหญ่บ้านสตีเฟนว่า เอ้ย จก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  อย่าออกไปนะอันตรายอย่าออกไปนะอันตราย ผู้ใหญ่สตีเฟน ก็เชื่อเรื่อยมา จนถึงวันหนึ่ง ที่มีโทรศัพท์ โทรเข้ามาใน อ้าว จบซะแล้ว โทรเข้ามาในมือถือของ ผู้ใหญ่บ้านสตีเฟน ปรากฏว่าลูกของผู้ใหญ่บ้านนั้น กำลังเกิดอันตรายเนื่องจากโดนโจรจับไป เราทั้งสองคนที่มีเซนส์รุนแรงมากตุ๊กแกสองตัวเนี่ยนะ แกพี่พากับตุ๊กแกผมเนี่ย ก็เรียกร้องจุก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 ไม่ให้ออกจากบ้าน ปลัดได้ยินดังนั้นเงยมองจิ้งจกเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กแกนี่วะ ตุ๊กแกสองตัวเราเนี่ย เอ้ยเราเป็นจิ้งจกก็ได้ถ้างั้นอ่ะ จิ้งจกก็ได้เป็นจิ้งจกเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นจิ้งจกแล้วกันอืมจิ้งจกสองตัวนั้นก็ กำลังเตือน อย่างเต็มที่ แต่ปรากฏไม่สามารถที่จะห้ามปลัดได้เลยเพราะว่าปลัดเนี่ยต้องออกไปช่วยลูกสาวจริง ทันใดนั้น ด้วยความเด็ดเดี่ยวของจิ้งจกพี่ผาก็เลยทำให้ เขาต้อง ตามปลัดออกไป เดี๋ยวปลัดเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมึงจะเอายังไงกันแน่เอาเป็นปลัดแล้วกัน อืมก็เป็นสองตำแหน่งเลยควบสองตำแหน่งอืม ก็ เขาก็เลย กระโดดตามไหลเข้าไปผมเห็นดังนั้นผมก็ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่ากลัวจิ้งจกมันกลัวตุ๊กแกตุ๊กแกแดก ผมก็เลย กระโดดตามเข้าไปที่ไหล่ข้างซ้ายเราทั้งสองคนอยู่ไหล่ทั้งสองข้างแล้วไปถึงที่ สถานที่เกิดเหตุที่มีโจรจับไป ผู้ใหญ่บ้านโดนยิงดังปัง เขาที่กลางอก แต่ปรากฏในขณะที่ลูกกระสุนค่อยๆลอยมาตรงถึงอกนั้น ตุ๊กแกพี่พาเห็นดังนั้นแล้วก็รักเจ้านายมากกระโดดขวาง กแอก โดนยิงตาย แทนผู้ใหญ่บ้านเออจิ้งจกนั่นแหละ ผมสะเทือนใจมาก ผมเห็นตุ๊กแก ที่อยู่ร่วมกันมานานหลายสิบปีต้องโดนยิงตายแบบนั้น ผมเลย ตะโกน คุยกับผู้ใหญ่บ้านว่าจุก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  เป็นการลาตายครั้งสุดท้ายของผม ก่อนที่ผมจะพุ่งตัวเข้าไปหาโจรที่กำลังจะยิงผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งนัด กระโดดงับจมูกมันก่อนที่มันจะตกใจและสะบัดสะบัดชอยยังจะสะบัดและปืนก็ลั่นใส่หน้ามัน ผมตกลงมา จากหน้าของมันคิดว่าทุกอย่างจะจบแล้วคิดว่าผมจะรอดตาย แต่ปรากฏทันใดนั้นระหว่างที่โจรมันยิงตัวเองตายตัวมันก็ค่อยๆล้มลงมาและทับผมดังแอะ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ตุ๊กแกทั้งสองตัวหรือจิ้งจกทั้งสองตัวเนี่ยตุ๊กจกตุ๊กจกทั้งสองตัวเนี่ย ได้ตายเพื่อพลีชีพให้กับ เจ้านายผู้เป็นที่รักของเขา จนทำให้ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้แล้วก็ได้มีบุญบารมีร่วมกัน นะ ก็ถึงเวลามีบุญบารมีร่วมกันแล้วก็เข้ามาทำบุญฝังลูกนิมิตกันได้นะทางนี้เลยทีเดียวอ้าวอ้าวอ้าวถอดรองเท้ากันไว้ตรงนั้นนะถอดรองเท้ากันไว้ นะให้มีระเบียบเรียบร้อยนะทำบุญวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมีโชคมีชัยนะมีโชคมีชัยมีเขาเรียกว่ามีบุญบารมีกันทุกคนโอ้ยคทุยอ่ะมีโชคมีชัยกันนะ อ่ารับศีลรับพรกันได้ใครก็จะทำหวายสังฆทานสวายอะไรก็ถวายกันนะ รองทงรองเท้านี่ก็จอดกันให้ถูกที่ถูกทางนะระวังขโมยขโจร กันด้วยกระเป๋าตรงกระเป๋าตังนะมีจิตศรัทธาอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่าหนุ่มสาวตรงนั้นนะอ่ะอย่ายืนขวางทางเดินนะครับเดินทยอยทยอยกันเข้าไปนะแบ่งแบ่งพี่ๆน้องๆให้เข้ามาได้ทำบุญกันบ้างนะเอาระวังระวัง ธูปเทียนยี่สิบบาทนะธูปเทียน กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว อืม อนุโมทนาสาธุจบเรื่องนี้อย่างสวยงาม จบ ก็คือตายไงตาย มันเป็นของขวัญที่นานเกินไปเนี่ย